ผมไม่รู้ว่าทุกคนเคยมีความคิดว่าอยากจะวิ่งมาราธอนกันหรือเปล่านะครับ ถึงว่าจะไม่มีเนี่ย แต่วันนี้ผมจะพาไปวิ่งมาราธอนกัน ครับผม คือมันเริ่มวิ่งตอนตี 2นะครับ แล้วคือผมก็คือไม่ได้นอนเลย เพราะว่านอนไม่หลับ พยายามนอนตั้งแต่4 ทุ่มแล้ว มันไม่หลับนะครับ ก็คือก่อนมาเนี่ยก็ไม่ได้ซ้อมอะไรเลย อยากมาก็มาเลยนะครับ แต่ก็เคยมีแข่งวิ่งอยู่บ้าง แต่คือที่เคยแข่งเยอะสุดอะคือ 10 โลนะครับ แล้วก็ <laughs> อันนี้ก็เลยมามาราธอนเลย ไม่รู้เหมือนกันว่าคิดอะไรอยู่ แต่ว่าคือมันเป็นงานใหญ่อยู่นะครับ เขาจัดดีอยู่ อันนี้คือตรงอนุสาวรีย์นะครับ วิ่งตั้งแต่ MBK วนไปนู่นนี่นั่นปุ๊บ แล้วก็มาอนุสาวรีย์นะครับ เขามีโค้กแจกด้วย ผมไม่รู้เขามีโค้กแจกด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้วิ่งตั้งแต่อนุสาวรีย์มาถึงสะพานอันเนี้ยนะครับ ผมไม่รู้มันคือสะพานอะไรนะครับ อันนี้คือยังไม่เสร็จ half เลยนะถึงสะพานเนี้ย แล้วคุณเห็นพี่ pacer ข้างหน้าปะ พี่คนเนี้ยเขาแวะเข้าห้องน้ำเว้ย แล้วพอเขาเข้าห้องน้ำเสร็จอะเขาวิ่งแซงหน้าผมขึ้นมา เพื่อให้ pace มันยังตรงอยู่ คือแบบ what the fuck มากนะ คือผมพยายามวิ่งตามเขาตั้งแต่แรก คือผมอะไม่ได้ซ้อมมา เลยคิดแค่ว่าอยากจะให้มันเข้าเส้นชัยให้ได้ ก็เลยวิ่งแบบตาม 6 ชั่วโมงครึ่งเลย น่าจะไหว สุดท้ายไม่ไหวนะครับ แบบโอ้โห ช่วงหลังๆคือไม่ไหว แล้วคือพี่คนนี้เขาแบบ คือเรียกว่าพี่ก็ยังไงอยู่ แต่คือจะเรียกว่าป้าเลยก็เกรงใจอยู่นะครับ คือเขามีอายุนิดนึงนะครับ แล้วคือผมวิ่งตามเขาไม่ทัน แล้วคือผมก็ไม่ค่อยได้ถ่ายมานะ เพราะแม่งเหนื่อยชิบหาย ตัดมาอีกทีก็คือเช้าแล้วนะครับ คือกลับมาตรงสะพานคือวิ่งอ้อมไปไกลเลยอ่ะ แบบเกือบถึงนครปฐมอ่ะ แล้วก็กลับมาถึงสะพานนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ แม่งเช้าแล้วอ่ะ คือแบบขนาดนั้นน่ะนะครับ ก็ภาพรวมคือไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นะครับ เอารู้สึกว่าครั้งหน้านี่เอาเวลาไปปีนผาดีกว่านะครับผมจบแล้วครับ